สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็จะพามาชมเก็บบักม่วงคือเอาครับพี่น้อง นี่ครับ ดกดกพันธุ์นี้เป็นบักกิกครับพี่น้องนี่ยังไม่ได้เก็บครับ พันธุ์บักกิกครับพี่น้องนี่ บักกิกหรือว่าพันธุ์กีดนะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้จะเก็บพันธุ์บักเกณฑ์ครับพี่น้อง นี่ครับ กับพี่น้องแรงงานไทยเขาคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาเก็บคนนั่นเพิ่นว่า บาดเจ็บผู้หนึงว่าท่านมื้อน่ะ ไปเหยียบกับระเบิด <laughs> เหยียบกับระเบิดบาดเจ็บ <laughs> อยู่ไสก็เหยียบกับระเบิดอยู่ไสก็ เหยียบอยู่บ้านหมดละติ <laughs> เพิ่นเหยียบตะปูครับพี่น้องเว้าหยอกกันซื่อๆดอก ไปเหยียบตะปูเก็บขากันเลยมาบ่ได้ นี่ครับเก็บเหมาแล้วครับพี่น้องนี่ เพราะว่าตอนนี้เก็บโละแล้วครับเก็บโละแล้วเก็บเหมาแล้ว พันมาเกณฑ์ครับพี่น้องนี่ครับเก็บพันนี้ครับ เก็บพันนี้ เก็บกันเก็บคนครับพี่น้อง พอดีมีโอกาสมื้อนี้ มีเวลาได้มาถ่ายพอดี สู่พี่สู่น้องเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องบรรยากาศเก็บบักม่วงครับ ต่ำๆก็ดึงเอาดึงเอาตัวสูงก็ขึ้นบันไดครับพี่น้องปลาใหญ่นะครับปลานี่ เป็นบักม่วงต้นใหญ่นะครับ นี่ครับ บักเกณฑ์พันบักเกณฑ์ เพิ่นว่าเก็บเหมาเนาะนายจ้างเพิ่นดีอยู่ แต่ว่านายจ้างพวกผมนี่เพิ่นให้เหมานะครับพี่น้องให้เหมาเก็บ มื้อนี้สิเอาจักบล็อกครับมื้อนี้
สี่สิบครับเนี่ย
เอาสี่สิบบล็อกโอ้ได้พูละสี่พันกว่าพุ่นตอนนี้ตีเป็นเงินไทยนะ นี่ครับพี่น้องมันเก็บเหมาบล็อกละร้อยแล้วครับพี่น้องนี่นี่ครับ ผมก็รอไว้ครับพี่น้องเต็มผมก็จะไปล่าง เก็บน้ำกันเจ็ดคนมื้อนี้ธรรมดาเพิ่นจะมาแปดคนครับพี่น้อง นี่ครับพันบักเกณฑ์ ทางพุ่นก็เต็มแล้วครับพี่น้อง เหลืออีกบล็อกหนึ่งนะครับครบสี่บล็อกผมก็จะเอาไปล่างนะครับ มันก็เต็มแล้ว เต็มบล็อกนี่นายจ้างเพิ่นให้บล็อกละร้อยเนาะครับแม่นบ่
แม่ครับแม่แม่แม่
สี่บล็อกนี่ก็ได้สี่ร้อยนี่กับบ้านเฮานี่ก็สี่พันแม่นบ่ เอออย่าว่าบาป อยู่บ้านเฮาเฮ็ด สี่พันนี่เฮ็ดประมาณ สี่มือห้ามือได้บ่สี่พันมือละพันยังบ่ได้เนาะบ้านเฮาเนาะ ค่าแรง บ่ได้เด้อครับพี่น้องบ้านเฮา
ตัดไม่ยอย่างตายว่า
เออตัดไม้จนยางตายออกเด้อ ใส่ละบ่าวยโสน่ะบ่าวยโสยังอยู่อยู่บ่
อยู่ครับอยู่อยู่
โอ้อยู่อยู่เห็นเห็นแตะคุ้มตาพี่น้องบ่าวยโส พุ่นคุ้มหน้าดีครับ บ่าวบันเดิด บ่าวบันเดิด คน นะครับคนเอาหาเอาหาเอาบ้ามันเดือด อยู่บ้านเฮาบ่ได้ดอก มือละพันก็ยังหาบ่ได้บ้านเฮาหายาก คน เต็มแล้วก็เทพี่น้อง เต็มแล้วก็เทใส่บอกข้าวเดียวพี่น้องดกๆอยู่นี่ แป๊บเดียว ทักทายหน่อยๆครับพี่น้องคนในเวลาบ่หลายได้เวลาว่างพอดี พอได้มาพาพี่พาน้องชมบรรยากาศ นี่ครับพันบักเกณฑ์นะครับพี่น้องก็จะเป็นแบบนี้ครับบักเกณฑ์ หน่วยใหญ่คือกันครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะแก้มแดงๆจักหน่อยหน่อยเดี๋ยวมันถึกแดดนะครับ
สั่งเราเขามากินให้จานเพลง
ถ้าอยู่ในห่มก็จะเป็นหน่วยเขียวๆ คล้ายๆม่วงแก้วบ้านเฮาแหละครับ
กินฮอดบ้าน
นี่ครับ อันนี้มี สี่สี่ร่องเนาะโอ้ร่องนี้ ร่องทางมุ่นเก็บสามทางนี้เก็บ สี่บ่ นั่นบ่พ่อน่ะ โอ้สามสี่ย้ำมันก็ซอยกันคือเขา คนครับจวดจวดครับงานเหมานะครับพี่น้องนี่ไม่เป็นไรวันนี้นี่ นี่งานเหมาครับเสาเอาเสาเอา เก็บเร็วก็เก็บเร็วก็ได้เสาเมยเร็วเนาะ
ได้บ่อยคนแห่งความ
จวดเอาครับจวดเอา
อย่ามองดินเลย
จะมองดินเด้อเตี้ย หมายความว่าจังไดมองดิน
ขอกำลังใจจากเพื่อนนะ
<laughs>
ขอกำลังใจให้เต้ยนะ
เออ เอฟ ซี ทางอุดรมีว่าที่โอ้ยหลายครับทั่วประเทศบ้านเขาคนอุดรก็มี
บ้านนาคาไหม
นะ
ทางอำเภอเมืองทางบ้านนาคาไหม
โอ้ทางบ้านนาคาที่อำเภอเมืองเดีย คอมเมนต์มาเลยนะครับพี่น้องผู้ใดอยู่ทางบ้านนาคาอำเภอเมือง
ลูกผัวเขาเจ้าก็อยู่นี่
เอออุดรเพิ่นว่าลูกผัวเขาเจ้าอยู่นี่ผู้หนึงว่าเพิ่นว่า เออ พี่น้องบ้านเขาผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ คอมเมนต์มาเนี่ย แต่ผู้ใดเจ้านี่บ่อยู่บ้านนาคาแม่นบ่ บ่เบาหยังก็เบาหยัง เบาเต้ยเบาเต้ย เบาเต้ยพี่น้องเบาเต้ยบ้านนาคาพี่น้อง นี่ครับผู้ใดเบิ่งผู้ใดเห็นก็ คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อเบาเต้ย
จะมี เอฟ ซี ผู้เสียผู้สาวครับ
เออเดี๋ยวมี เอฟ ซี ผู้เสียผู้สาวจังได๋ว่าคือว่ามีลูกมีเมียแล้ว
ยังยังครับยังยัง
บ่ เออใครอยู่บ่ว่าเมียตายเมื่อวานนี่ โอ้ยโสดตอนเบาโสดนะครับเบาเต้ยเนี่ย ติดต่อมาได้พี่น้องติดต่อมาได้เบาโสด ผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์มาครับนี่เบาเต้ย
เจ้าปัสสาวะมาเจ
เออ
งานมาสี่พัน
บ่สะอ่อนบ่เห็นงานมือละสี่พันเพิ่นว่า เป็นแม่บ้านสบายสบายอยู่บ้านเลยบ่ได้ลำบากเลยเพิ่นว่า นี่ หาเงินหลาย ไม่อิสราเอล ฮะ
หาไม่ออกคำอยู่
หาไม่ออกคำอยู่เพิ่นว่าเบาเต้ย คอมเมนต์มาได้ครับบ่จำเป็นต้องเป็นบรรณาคานะครับพี่น้อง ผู้ใดโสดสนใจนะครับขอแค่จริงใจอย่าหลอกลวงครับพี่น้อง ทักมาหาเบาเต้ยเลยซื้อเฟซวางได้ก็ซื้อเฟซ
ณัฐวุฒิครับ
นัทณัฐวุฒิ
ภาษาอังกฤษ
ณัฐวุฒิเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ทักมาหยอกนะผมเห็นเหงาอยู่
โอ้ทักมาหยอกเนี่ยเพิ่นเหงาเพิ่นว่าอยู่พี่เหงาเพิ่นนี่นี่ผู้บ่าวเดี๋ยวเดี๋ยวสิหา สิหาคู่ให้เพิ่นพอดีแล้วเนี่ยเอา เอฟ ซี ผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดหัวใจยังว่างนะครับพี่น้อง เออ สามารถทักมาได้เอาก็เปิดหน้าเปิดตาเพิ่นเบิ่งเต็มๆนะดอก
ว่าบ่ครับขายผู้สาว
โอ้ยไอ้ผู้สาวว่าท่านบันสิว่าเบาเต้ย นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอาครับหุ่นเพิ่นก็ประมาณนี้ล่ะ
เห็นหน้าเราย่านเพิ่นเบิ่งคลิปบ่จบ
เออ เปิดหน้าออกก็ก็สิคือกันล่ะครับพี่น้องคือว่า ซ้ำกันกับเท่าเงาะพี่น้องเพิ่นยังให้ได้ถอดรูปครับพี่น้องตอนนี้เฮ็ดงานอยู่ พุ่นละต้องรอเพิ่นถอดรูปพุ่นละ
ย่านนั่นเพิ่นเบิ่งคลิปบ่จบถอดออก
เอ่อยันถ้าผู้ใดอยากเห็นตัวจริงเพิ่นนะ หน้าตาแท้ๆเพิ่นกับพุ่นละครับพี่น้องทักมาในเฟซเพิ่นเลยณัฐวุฒินะครับพี่น้อง
อะไรแก่มือ
เออ บ่ได้บ่ได้กำหนดเนาะว่าคนอีสานคนไทยเฮา
ว่าครับ
ครับคนภาคไหนก็ได้ครับพี่น้องครับ คนไทยคนอีสานได้หมดนะครับพี่น้องเพิ่นว่าตอนนี้คือว่าเหงา เออตอนนี้เหงาแฮงครับพี่น้อง เอาสัมภาษณ์จังไงสันมาจากปีแล้วเนี่ยเบ้าเต้ยเนี่ย
สามปีครับ
สามปีมาอยู่นี่สามปีแล้ว
ครับกำลังเขาเดินทางเข้าปีที่สี่
บอกกลับไปพักจักเทื่อไป
ไปเที่ยวนึงแล้ว
โอ้ไปพักเทื่อนึงแล้ว
ครับจิตสงครามแล้ว
อ๋อติดสงครามพอดีก็รอ
พักสามเดือน
รออีกประมาณ สี่ปีห้าปีเนาะอีกประมาณสองปีหรือว่าปีกว่าๆ ก็จะครบสัญญาแล้ว
ครับสองปี
เอออีกสองปีเนาะครบสัญญาก็ได้กลับบ้านเขาแล้ว
ครับ
หาหลายๆช่วงนี้เขาเป็นหนุ่มโสดอยู่หาไว้หลายกลับบ้านก็สบาย ไปเฮ็ดธุรกิจเจ้าของเพราะว่าได้ลำบาก
มีไรครับมีไร
เออเว้ยอย่าเว้าเรื่องหนี้มีสุคนละนี่ล่ะ หนี้หลายแล้วค่อยดูคนบ่มีหนี้บ่ดูดอก บ่ต้องย่านเขาเฮ็ดบ่เซาเขาดูก็เบิดเองตอนนี้เดี๋ยวก็เป็นของเจ้าของ เนี่ยพี่น้องประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เว้าหนัวหัวมวนกันเด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่ากันผู้ใดทักมาเพิ่นก็เอาอีหลีเด้อเบ้าเต้ยเนี่ย
โอ้ยไม่ห่างแห้งมาก
เออแม่ห้างแฮงมักว่าซั่นบาดเนี่ยเอา เว้าไปมักแม่ห้างพี่น้องบาดเนี่ย <laughs> ผู้สาวบ่มักสิบ่ผู้สาว
มากคือกันครับ
มักคือกันนั่นแต่ว่า แต่ว่ามักกันได้ครับพี่น้องก็คือว่าล่ะทักมาติดต่อกันเอาคุยกันเอาเรื่องความมักความฮักนี่บังคับกันบ่ได้พี่น้อง
ทักมาหยอกมาเชื่อครับ
เออ คุยกันแก้เหงาก็ได้เป็นหมู่กันก็ได้ในเฟซ บ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับนี่บ่าวเต้ยนะครับทักมาเลยครับณัฐวุฒินะครับพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษครับพี่น้อง
เหงาเลยครับ
ผมกับผมกับบ่ได้เป็นหมู่ในเฟซเพิ่นเนาะก็บ่ได้ขึ้นโปรไฟล์ให้นะครับพี่น้องก็ลองทักหาเอาค้นหาเอานะครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องเจ็ดคน
เอาไปใช่เฮ็ดงานอิสราเอล
นี่แรงงานไทยในประเทศอิสราเอลครับพี่น้องคือว่าแหละครับบางคนก็มีครอบครัวบางคนก็บ่มีครอบครัวนะครับ บางคนมาแล้วก็ครอบครัวแยกย้ายกันก็มี หลายอย่างครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแรงงานไทยเฮา มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ดีก็อยู่บ้านเฮาจักหน่อยพี่น้อง เงินก็จะได้หลายจักหน่อย ก็อยู่บ้านเฮาค่าแรงมันแพงนะครับพี่น้อง แต่ผู้ใดมาแล้วก็สู้ๆครับพี่น้องเก็บเอา มาหาเงินมีโอกาสแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาทักทายนะครับ พี่ๆน้องๆ พามาเบิ่งบรรยากาศเก็บบักม่วงนี่ครับอันนี้ทั้งผู้เบาอันนี้ผู้เบาคนไทยหรอครับนี่ นี่ครับเพิ่นเว้าไทยเนี่ยเบานี่ ไทยใดก็ครับนี่
บ่าวบอยครับบ่าวบอย
เออป่าบอยเนี่ยป่าบอยเนี่ยไทยใดก็จังหวัดหยังก็
สารคามครับผม
ไทยสารคาม มาไปสารคามจังไหนเว้าไทย
ไปอยู่ไทยแต่น้อย
โอ้ไปอยู่ไทยแต่น้อยมันว่าไปอยู่ไทยโดนแล้วเนี่ยป่าบอยป่าบอยเนี่ยเพิ่นเลยเว้าไทยคนสารคามพี่น้อง <laughs> คุณ มัดครับพี่น้องตรงหมายเพราะว่ามันเก็บหลายคนครับพี่น้องนี่ครับต้องหมายไว้จะได้รู้ว่าบล็อกไผเป็นบล็อกไผนะครับ นี่ครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องก็บ่มีหยังหลายสำหรับคลิปนี้พาชมบรรยากาศครับพี่น้องครับ บรรยากาศเก็บมะม่วงผมก็จะได้เอาไปล่างแล้วครับพี่น้องอยู่นี่ก็เต็มแล้วครับนี่บล็อกนึง อยู่รถผมอีกบล็อกนึงพี่น้อง ก็เป็นสองนะครับ สามบล็อกครับพี่น้องมานี่นี่ครับบล็อกที่สามเต็ม ก็ที่ถอยสามบล็อกนั้นแล้วก็จะมาเอาบล็อกนี้เป็นบล็อกที่สี่พอดีครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นบล็อกที่สี่พอดี เต็มกับนี้นะครับบล็อกหนึ่งเพราะว่ารถผมก็ ใส่ได้แค่สี่บล็อกนะครับพี่น้องนี่ครับ ก็จะถอยใส่ในรถครับพี่น้องเอาเป็นล่างครับนี่ครับ กับผมมีอย่างหลายครับสำหรับคลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศพี่น้องแรงงานไทยเขาเก็บบักม่วงงานเหมาครับพี่น้องมือเนี่ย ก็ได้มือละประมาณสี่ร้อยเช็คถึงห้าร้อยเช็คนะครับ ก็ถือว่าได้หลายครับพี่น้อง ตีเป็นเงินไทยกับมือละสี่พันขึ้นครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ น้อยโคกกลางมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องบรรยากาศครับ